Crypto Top Trend วันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารในส่วนของคริปโตโดยจะมีหลักๆ ดังนี้ครับหนึ่งคือจะเป็นในส่วนของข่าวของ Bitcoin เนาะแล้วก็ Avalanche ตามด้วยในส่วนของตัว Ethereum นะครับแล้วก็ตบท้ายในส่วนของตัว Luna Classic แล้วก็ข่าวของ AI นะครับที่AI ของ Luna Classic เนาะแต่ว่าผมก็เคยทำไปแล้วแหละแต่ว่าเพื่อนๆอยากจะให้อัปเดตเนาะก็ที่จริงแล้วผมก็สรุปมันไปแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวจะเอามาให้ย้อนดูทีนะครับเพราะว่ามันก็นานหลายปีแล้วถูกไหมครับอ่ะเพื่อนๆหลายคนอาจจะได้ติดตาม บางคนอาจจะไม่ได้ติดตามก็จะเอาอัปเดตให้วันนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะ โดยเราไปที่ข่าวแรกเลยนะครับ ในส่วนของตัวผู้อำนวยการของ Fidelity ครับคาดว่า Bitcoin เนี่ยจะสามารถเป็นทุนสำรองเงินตราที่มีมูลค่าถึง 6 ล้านล้านดอลลาร์เนาะในส่วนของตัว เจเรียมเทมเมอร์นะครับผู้อำนวยการของตัว global ของFidelity นะเขาได้ออกมาคาดการณ์ว่า Bitcoin เนี่ยมันมีศักยภาพนะที่จะเป็นหนึ่งผ่าน Twitter หรือว่าผ่าน X ของเขานะเขาบอกว่าตอนนี้ Bitcoin เนี่ยมันเริ่มมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆเนาะในฐานะทองคำดิจิตอลแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับแล้วก็ได้ชี้ถึงมูลค่าของ Bitcoin ที่มันค่อยๆ คู่ขนานไปกับตัวทองคำที่เป็นทองคำจริงๆนะซึ่งอันเนี้ยมันก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมา คู่ขนานกับตัวทองคำทั่วโลกมากขึ้นเรื่อยๆเนาะซึ่งนะครับ คุณทิมเมอร์เนี่ยเขาได้ตั้งข้อสังเกตว่าในฐานะนะครับในส่วนของทองคำที่มีมูลค่าอยู่ประมาณ 6 ล้านล้านดอลลาร์นะครับโดยที่มันมีธนาคารแล้วก็นักลงทุนเอกชนเนี่ยถือทรัพย์สินตัวนี้ไว้นะแต่ว่า Bitcoin เนี่ยก็เริ่มทยอยครับกินส่วนแบ่งการตลาดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแม้กระทั่งตอนนี้ Bitcoin อาจจะมีมูลค่าอยู่ที่ 1 ล้านล้านดอลลาร์ก็ตามแต่ก็เดี๋ยวมันก็ค่อยๆขึ้นมาจนเทียบกับ 6 ล้านล้านเหมือนทองคำได้ ในฐานะของยักษ์ใหญ่ด้านในส่วนของการลงทุนอะไรเนี่ยเขาก็มองเห็นศักยภาพว่ามันเป็นแบบนั้นเนาะเราก็อาจที่จะ ฟังเขาบ้างก็ได้นะครับหรืออาจที่จะเอามาศึกษาดูบ้างว่าเฮ้ยทองคำเนี่ยหรือว่าทองคำดิจิตอลเนี่ยมันสามารถไปเคียงคู่กันได้ไหมซึ่งไม่จำเป็นว่าใครจะต้องชนะใครนะครับอาจจะเป็นว่าทองคำไป bitcoin ก็ไปแบบคู่ขนานกันไปเรื่อยๆแบบนี้หรืออาจจะมีใครแซงใครก็ได้แต่แล้วมันก็คือผลประโยชน์ก็จะตกอยู่ที่นักลงทุนที่เข้ามาก่อนแรกๆในยุคนี้อยู่ดีนั่นแหละครับหรือว่าแม้กระทั่งคนที่เข้ามาทีหลังนะครับถ้าเกิดว่าความต้องการมันมากขึ้นทองคำหรือว่าทองคำดิจิตอลก็จะเพิ่มมากขึ้นเองไปเรื่อยๆเนาะก็เหมือนกับราคาทองที่มันขึ้นจากอดีตถูกไหมครับขึ้นมาเป็นไม่รู้กี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ในส่วนของ bitcoin จากที่ราคา 12 เพนนีตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงกระทั่ง 60,000 ดอลลาร์ก็ไปมาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปที่ข่าวต่อไปกันเลยเนาะในส่วนของข่าวของ Bitcoin ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะเพราะว่ามันก็ไม่เคยมีที่ไหนเปิดเผยมาก่อนอีเมลของซาโตชินะครับผู้สร้าง Bitcoin ก่อนที่จะมีการเปิดตัว Bitcoin เมื่อ 4 เดือนก่อนนะคือก่อน Bitcoin จะเปิดตัวเนี่ย4เดือนเนี่ยอีเมลเนี่ยถูกส่งมานะครับแล้วก็วันนี้มันเพิ่งถูกเปิดผนึกเป็นครั้งแรกในศาลนะครับก็ในส่วนของอีเมลระหว่างซาโตชินากาโมโตะผู้สร้าง Bitcoin นิรนามเนาะกับคุณอดัมแบล็กนะครับ ก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงในด้านการเข้ารหัสลับนะครับก็ได้เปิดเผยอีเมลเนี่ยที่เขาได้โต้ตอบกับในส่วนของซาโตชินากาโมโตะเนาะซึ่งนะครับสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับคดีของตัว CSW ซึ่งคดีเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคนที่ชื่อว่าเร็กสตีเฟนไวท์นะครับซึ่งเขาเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์แล้วก็นักธุรกิจชาวออสเตรเลียนะเขาก็ได้กล่าวอ้างต่อสาธารณชนว่าเขาเนี่ยคือบุคคลที่อยู่เบื้องหลังที่ใช้นามแฝงว่าซาโตชินากาโมโตะเนาะแล้วก็ถูกตีตราเป็นการให้การเท็จหรือว่าเป็นการพูดเท็จต่อหน้าสาธารณชนเนาะซึ่งนะครับสิ่งนี้เดี๋ยวผมไม่ขออ่านรายละเอียดแต่ผมจะสรุปให้ฟังวันนี้ครับในส่วนของตัวซาโตชินากาโมโตะแล้วก็คุณแบล็กเนี่ยเขาก็ได้มีข้อความโต้ตอบกันโดยคุณซาโตชินากาโมโตะเนี่ยเขาก็ได้ส่งอีเมลแล้วก็ส่ง white paper ให้กับคุณแบล็กได้ศึกษาได้ดูในส่วนของตัว white paper ของ Bitcoin ที่เขาให้ดูเนาะแล้วก็คุณแบล็กเนี่ยเขาก็ได้แนะนำให้ซาโตชินากาโมโตะเนี่ยดูในส่วนของบทความของ B Money นะครับซึ่งเจ้า B Money เนี่ยถูกเขียนโดยตัวเหวยเป้ยนะครับนักพัฒนา cryptocurrency ชื่อดังนะก็อันนี้ก็แต่เขาซาโตชิเนี่ยเขาก็ได้ไปศึกษาเรื่องนี้มานะครับแล้วก็แต่ว่าคุณแบล็กเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดูในส่วนของตัว white paper ที่ซาโตชิส่งของ white paper Bitcoin ให้เขาก็ได้กล่าวขอโทษกันนั้นนี้นู่นเนาะแต่ก็สุดท้ายแล้วนะครับก็ได้มีการดู Bitcoin กันนั่นแหละนะครับจนเกิด Bitcoin ถึงทุกวันนี้นะก็สิ่งนี้อีเมลเนี่ยนะครับก็เป็นการเปิดเผยระหว่างในส่วนของซาโตชินากาโมโตะแล้วก็คุณแบล็กเนาะก็บ่งบอกได้เลยว่าโอเคใครที่กล่าวอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็น Bitcoin หรือว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังซาโตชินากาโมโตะนี่ก็อาจถ้าเกิดว่าไม่รู้จักอีเมลฉบับนี้อาจจะเป็นตัวปลอมก็ได้นะครับเอาต่อมาครับก็มาในส่วนของตัว Avalanche เนาะวันนี้ครับก็ได้มีการหยุดการทำงานอย่างกระทันหันหลังจากมีการจัดการในส่วนของตัว Mint Pool นะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับคือมีการรายงานว่าแพลตฟอร์มกระจายอำนาจ DApp ของ Avalanche นะครับได้หยุดการกระทำงานอย่างกระทันหันในส่วนของตัวมีผลกระทบต่อ Proof of Stake อย่างเต็มๆนะครับก็สิ่งนี้นะครับเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 เวลา 12.207 27 UTC เนาะก็ชุมชนของ Avalanche ก็ประสบปัญหาในส่วนของการผลิตบล็อกนะครับแต่ก็นะครับสิ่งเนี้ยเขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันเกิดจากการที่เขาเพิ่งอัปเดตตัวใหม่ขึ้นไปนะครับที่ตัวเนี้ยมันมีชื่อว่า New Inscription Wave นะครับซึ่งนะครับก็ได้เปิดตัวเมื่อ1ชั่วโมงก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็เกิดปัญหาขึ้นเขาบอกว่านะครับเดี๋ยวเขาจะรีบแก้ปัญหาเลยเพราะว่าอันเนี้ยมันอาจจะเป็นเพียงแค่ข้อบกพร่องที่อยู่ลึกลับนะครับที่อาจจะได้มองไม่เห็นตอนแรกนะครับแต่ตอนนี้เขากำลังเร่งแก้ปัญหาให้มันกลับมาใช้ได้โดยเร็วที่สุดเนาะซึ่งก็จะมีการจารึกให้มันกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมครับสิ่งนี้นะครับเราก็ต้องมารอติดตามกันว่าการพัฒนามันก็ต้องมีปัญหากันอยู่แล้วครับเพราะว่าไม่เคยมี chain ไหนไม่ว่าจะเป็น Solana Ethereum อะไรพวกนี้เขาก็เคยประสบปัญหาแบบนี้มาก่อนครับแม้กระทั่ง Avalanche เองก็เจอเหมือนกันนะเพราะว่าการทำงานก็ต้องมีปัญหาอยู่ครับแต่ว่าการที่ไม่เคยมีปัญหาเลยก็แสดงว่าไม่ทำงานอะไรประมาณนี้นะก็ขอให้เขาพัฒนาต่อไปเพราะว่า chain เนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่แข่งอีกตัวหนึ่งของ Ethereum แล้วก็คู่แข่งอีกตัวหนึ่งของ Solana เลยนะครับข่าวต่อมาครับลุ้นระทึกนะครับวิจูริกนะครับเผยโอกาสในส่วนของตัวEthereum Spot ETF ผ่านไฟเขียวคาดกำหนดวันอนุมัติเนาะซึ่งสิ่งนี้นะครับในส่วนของตัว สตีเวนแม็กเวิร์กนะครับประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายลงทุน CIO นะครับอันนี้เขาก็ได้บอกว่า Ethereum เนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณสักระยะหนึ่งนะประมาณ 1-2 ปีกว่าจะได้รับอนุมัตินะถึงแม้ว่านะครับเมื่อไม่นานมาเนี่ยบริษัทใหญ่ๆต่างๆอย่าง Fidelity หรือว่า BlackRock เนี่ยจะทำการยื่น Ethereum Spot ETF มานะครับแต่ในส่วนของเขาก็ได้บอกว่าความเกี่ยวข้องระหว่างตัว Ethereum กับ Bitcoin Spot ETF เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันนะเพราะว่า Bitcoin Spot ETF เนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นมาแล้วกลต.เนี่ยก็ยังต้องใช้วิธีการนะครับหรือว่าต้องใช้ประสบการณ์หรือว่าอะไรมากกว่านี้ในการศึกษาในส่วนของ ETF พวกนี้นะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่นะครับแล้วก็เลยต้องที่ Ethereum เนี่ยการที่จะมาได้อาจจะต้องใช้ระยะเวลานานกว่านี้เพราะว่าในส่วนของ Bitcoin แล้วก็ Ethereum เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่เพราะว่าตัว Ethereum เนี่ยมันมีในส่วนของตัว Ethereum ที่เรียกว่าตัว staking Ethereum ตัวเนี้ยซึ่งกลต.เขาอาจจะมองว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นคุณสมบัติของหลักทรัพย์ก็ได้เพราะว่าการที่จะได้ staking เนี่ยก็ต้องเอา Ethereum ไปฝากเป็นหลักทรัพย์ถูกไหมครับแล้วก็ได้เหรียญออกมาอะไรประมาณนั้นอาจจะมองเป็นมุมนั้นนะครับก็เลยว่าไอเนี้ยมันควรที่จะมีการศึกษาที่มากกว่า Bitcoin อะไรพวกนี้เนาะซึ่งเพราะว่า Ethereum เนี่ยเขาใช้เป็นในส่วนของตัว Proof of Stake ไม่เหมือนกับตัว Proof of Work เหมือนเมื่อก่อนแล้วถูกไหมครับอันนี้ก็เลยกลายอีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้ Ethereum เนี่ยอาจจะไม่ได้มาเร็วๆนี้นะครับหรืออาจจะมาเร็วๆนี้ก็ได้นะครับเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าในส่วนของผู้ที่มีประสบการณ์ด้านนี้หรือว่าคนที่เข้าใจด้านนี้ก็บอกว่าอาจจะไม่ใช่ตอนนี้เพราะว่า bitcoin นี่ก็เพิ่งเกิดขึ้นมาเองนะครับต้องให้ Bitcoin นี่ไปสักระยะหนึ่งก่อนเพื่อศึกษาว่าข้อดีข้อเสียยังไงแล้วก็เรียกเงินทุนไหลเข้ามามากกว่านี้นะครับซึ่ง cycle ถัดไปหรือว่าในส่วนของตัว halving ครั้งถัดไปอาจจะมีตัว Ethereum ขึ้นมาเพื่อเป็นตัวจุดกระชากลากถูให้ในส่วนของราคาคริปโตพุ่งสูงขึ้นไปกว่าเดิมก็ได้ถูกไหมครับเพราะว่ามันจะต้องมีเรื่องราวอะไรต่างๆก่อน halving ขึ้นมาอย่างเช่นปีนี้ก็ปีก่อนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว NFT ถูกไหมครับไอ้ตลาดกระทิงครั้งก่อนก็จะเป็น NFT GameFi หรือว่า DeFi พวกนี้ถูกไหมครับพอมาหลังจากนั้นนะครับปีนี้หรือว่าในส่วนของ halving ครั้งนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว ETF ถูกไหมครับหลังจากนี้อีก halving ครั้งต่อไปอาจจะเป็น Ethereum ETF ก็เป็นได้นะครับครับต่อมาครับราคาของลูน่าก็พุ่งกว่า 2% เนาะหลังจากชุมชนลูน่าไฟเขียวเนี่ยให้วางเงินประกัน1ล้านลูน่าสำหรับข้อเสนอใหม่ๆเนาะสิ่งนี้ผมก็ได้เล่าข่าวไปแล้วนะครับแต่ก็จะมาสรุปอีกทีนึงว่าในส่วนของลูน่าเนี่ยเขาก็ได้มีการบอกว่าเฮ้ยต่อไปนี้นะครับคนที่จะวางในส่วนของข้อเสนอเลยกันแล้วแต่เนี่ยจะต้องมีเงินทุนในกระเป๋าเนี่ยเอาไปวางไว้ประมาณ1ล้านขั้นต่ำเนาะเพื่อที่นะฮะจะเป็นตัวในส่วนของการประกันหรือว่าให้มันมีประสิทธิภาพในการยื่นข้อเสนออะไรต่างๆเนาะโดยที่ข้อเสนอใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะต้องช่วยลดในส่วนของข้อเสนอที่มันเป็นสแปมข้อเสนอที่มันไม่ดีแล้วก็มีการให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะว่าพอมีการวางเงินลงไปแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการคิดให้มันรอบคอบถูกไหมครับมีการคิดอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็ข้อเสนออะไรที่มันแบบว่า ไม่เข้าท่าเข้าทีหรือเป็นข้อเสนอหลอกลวงข้อเสนอสแปมเนี่ยก็จะค่อยๆหมดน้อยหายไปนะเพราะว่าก็อย่างเช่นในส่วนของการตั้งราคาหรือว่าตั้งค่าแก๊สอย่างส่วนของ Ethereum อะไรพวกนี้นะครับยิ่งนะครับมีค่าแก๊สมากนะครับโครงการที่มันเป็นการหลอกลวงก็จะน้อยยิ่งนะครับค่าแก๊สน้อยๆเนี่ยโครงการหลอกลวงก็ยิ่งจะเยอะถูกไหมครับอันนี้มันเราก็สามารถเห็นได้สำหรับใครที่เข้าไปดูส่วนของเหรียญต้นน้ำหรือว่าการทำ chain ใหม่ๆการ cross chain หรือว่าในส่วนของโครงการอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาเราก็จะเห็นได้แบบนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับอีกหนึ่งอย่างที่จะทำให้ในส่วนของข้อเสนอเนี่ยผ่านนะเพราะว่ามันมีความเห็นชอบจากชุมชนที่ 89% แล้วนะมันก็สะท้อนถึงมุมมองว่าตอนนี้นะครับชุมชนก็ให้ความสำคัญกับการรักษาระบบนิเวศให้มันอยู่รอดคงต่อไปมากกว่าการที่เราจะมาโหวตแล้วก็ให้หายไปเหมือนครั้งก่อนเนาะเดี๋ยวเขาบอกว่าตอนนี้ราคาของ Luna Classic เนี่ยจากผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ามันอยู่ในส่วนของแนวโน้มขาขึ้นนะเพราะว่าในส่วนของ EMA 20 หรือแม้กระทั่งในส่วนของตัว EMA 50 เนี่ยก็เป็นชี้ไปทิศทางเลยว่ามันเป็นขาขึ้นเป็นขาบวกแต่ว่ามันอาจจะต้องนะครับพักตัวในราคานี้ไปสักแป๊บหนึ่งแล้วถึงกระชากขึ้นนะครับจากในส่วนของข่าวดีของราคา Bitcoin ที่เพิ่มขึ้นหรือว่าข่าวดีของการพัฒนาของตัวเครือข่ายเองก็แล้วแต่นะครับอ่ะทีนี้ก็มาถึงในส่วนของตัว AI ของ Luna Classic เนาะที่คุณเอ็ดเวิร์ดคิมเขาได้ทำนะที่จริงแล้วผมก็ได้อัปเดตข่าวนี้ไปแล้วนะครับก็ที่จริงแล้วเนี่ยโครงการนี้เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่มีแล้วนะถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามตัวนี้นะครับก็จะเลยว่าเขาเนี่ยได้มีการหยุดไปแล้วนะซึ่งคุณเอ็ดเวิร์ดคิมเนี่ยเขาก็ได้ออกไปจากในส่วนของตัวชุมชนของ Luna Classic ไปเมื่อปีที่แล้วนะคือไปเป็นปีแล้วตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาเขาก็ได้ประกาศออกไปแล้วถูกไหมครับเพราะว่าอาจจะมีด้วยเหตุผลต่างๆไม่ว่าจะเป็นโครงการหลอกลวงอย่าง OX หรือก็แล้วแต่นะครับแล้วก็เขาก็ได้บอกแล้วว่าตัว AI หรือว่าตัว Block Entropy เนี่ยเขาจะไม่สนับสนุนตัว Luna Classic เนาะถามว่าทำไมก็อย่างเช่นวันที่ 25 ตุลาปี 2023 นะครับเขาก็ได้บอกอะไรเลยว่านะครับในส่วนของตัวการอัปเดตล่าสุดจาก Block Entropy นะครับเราประสงค์จะแจ้งให้คุณทราบถึงการเปลี่ยนแปลงโดยทันทีทันใดนะในขณะที่เราก้าวต่อไปนะครับในเส้นทางของพัฒนาของเราตัวเลือกในการสนับสนุนโทเค็น Testnet โดยการ burn Luna Classic จะถูกยกเลิกโดยมีผลทันทีนอกจากนี้นะครับเราจะ ทราบว่าเมื่อเราสรุปขั้นตอนการพิสูจน์แนวความคิดได้สำเร็จนะครับฟังก์ชันการทำงานของเว็บไซต์ Proof of Concept นะครับก็จะหยุดให้บริการตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาปี 2023 อันนี้ก็เป็นอะไรที่เขาก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับสำหรับใครที่รอข่าวนี้นะครับก็ต้องรอลุ้นกันว่าหลังจากนี้คุณเอ็ดเวิร์ดคิมเขาจะกลับมาทำ AI ต่อหรือเปล่าหรือเขานี่ออกไปแล้วหรือเขาออกไปเลยแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่าเขาจะกลับมาไหมแต่เขาก็ได้ออกไปแล้วนะครับก็สามารถกลับไปติดตามในส่วนของ Twitter ของเขาหรือว่าตัวที่2ของเขาก็ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับแต่ว่าไอโครงการเนี้ยเราก็ถ้าเกิดบางคนที่กำลังรออยู่ก็จะรอเกอร์นะครับหรือว่าอาจจะมีคนซุ่มพัฒนาอยู่ข้างหลังก็ได้เราก็ไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ได้อัปเดตมาตั้งแต่นู่นเลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่ที่คุณเอ็ดเวิร์ดคิมออกไปนี่ก็คือว่าจากความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะก็อาจจะเป็นคุณจาเรตหรือเปล่าที่จะเป็นคนทำต่ออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็ คือตอนนี้ก็คือว่านิ่งไปก่อนครับ คือว่าอย่าเพิ่งไปกาวอะไรกับ AI ตัวนี้นะคือว่ามันไม่เกิดนะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกกับว่าเงินเนี่ยถูกเอาไปแล้วนะครับ เงินถูกเอาไปแล้ว เราสามารถตอนนั้นจำได้ว่าเราเนี่ยทำการมิ้นท์ลูน่าคลาสสิกขึ้นมาจำนวนมากเลย เพื่อที่จะเอาไปขายนะครับเลยทำให้ราคามันร่วงลงมาและเอาเงินนั้นเนี่ยมาทำการพัฒนาตัวระบบของ Luna Classic แล้วก็พัฒนาในส่วนของ AI เนาะแต่ว่า AI เนี่ยมันก็ไม่เกิดนะ มันก็ไม่เกิดก็ต้องรอดูกันว่าใครจะมาทำงานนี้ต่อนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย